ดูหน้าเลยเดี๋ยวไปเดินดูนู้นกันนะ เดินมาตรงนี้
ไหล เก่ง
เอ้ยมาเอามาคุณมาจ่อใกล้ๆเขาจะได้เห็นนะ จะได้เห็นตัวเลข มายัง
ได้ไหมครับ
มาละ สวัสดีครับพวกเราอัปเดตสถานการณ์น้ำหมดเช้านี้ก็ถนนหลักแห้งหมดแล้วนะครับ นะถนนหลัก
ใช่ครับ
เมื่อคืนก็คืออุดมสุขก็คือที่ลงมาเที่ยงคืนแห้งหมดแล้วก็มาที่ 101/1 ประมาณตี 3 วิท62ก็มาตี 4นะอาจจะมีซอยย่อยตามหมู่บ้านต่างๆบ้างมั้ง
ครับ
ที่อาจจะมีบ้าง
ตอนนี้ครับก็ไล่เคลียร์พวกซอยย่อยต่างๆ
ใช่แล้วถนนเมนแห้งหมดนะสุวิทแห้งหมด
ครับ
ธรรมวุฒิ
ครับ
บาซาน
ครับ
โอเคเมื่อวานก็ฝนตกหนักถ้าดูตรงนี้ใช่ไหมก็คือพระโขนงก็145 มิล วันที่แล้วถ้าเกิดดูสองหนักๆสองหนแล้วนะ
ใช่ครับ
ต่อเนื่องมาก็300 กว่ามิลแล้วบางนาพระโขนง คลองเตย137 มิลคลองเตย134 มิล พระโขนง122บางนา107เมื่อวานนี้ก็ฝนมาอ้อยอิงอยู่แถวพระโขนงบางนา
เกิดที่บางนาเลยครับ
2 ชั่วโมงกว่า
ครับ
ก็ทำให้กดดันในตรง ในอุดมสุข
ครับ
แล้วก็มา 101/1 101/1ทำไมมันท่วมหนักเมื่อวาน
น่าจะมันจะ มีย้อนมาจากตรงด้านปลายที่เราเคยไปลุยกันนะครับซอยนี้มันยาวครับไปชน
ใช่ แต่คนอยู่เยอะแต่ว่าก็ดีเราก็รถไปช่วยเมื่อวานเราก็มีรถเข้าไปช่วยหลายเป็น10 คันเลยมั้งที่ไปช่วย
6 ศูนย์ครับศูนย์รวมพลครับเมื่อวานนี้6 ศูนย์ครับ
ดีแต่ว่าก็ต้องแล้วก็ไอ้ตัวรถเสียด้วยนะกองช่างกล
ครับ
แล้วสถานการณ์นี้ไม่มีน้ำท่วม
ครับ
แล้วฝนเป็นไงตอนนี้อ่ะฝนตอนนี้
อย่างเมื่อวานมันจะมีลูกที่สองเข้ามาที่ท่านผู้ว่าครับเนี่ยจะที่
ลูกที่สองเข้ามาที่
ภาษีเจริญ
บางแค
ที่บางแคก็มีท่วมที่หมู่บ้าน
80 มิล
ครับ80
หมู่บ้านเศรษฐกิจ
ครับ
ก็มีท่วมอยู่นะแต่ว่าก็แห้งแล้ว
เร็วครับเพราะเราคุมอยู่ ตรงหมู่บ้านเศรษฐกิจ
แต่ตอนนี้แม่น้ำเจ้าพระยาก็ลดลง
ใช่ครับ
แล้วช่วงนี้เปิดบานได้ มีตัวมีเลขไหมมีขอไหม
ขอรูป นะครับอันนี้เป็นผังการบริหารจัดการน้ำครับก็จะเห็นว่าระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้ก็ ลงมาที่ติดลบครับ
แต่ก็ยังสูงกว่าข้างในไม่เหรอ
ครับก็มีบางจุดที่เปิดได้ครับที่บางจุด
อย่างนี้เปิดไม่ได้
ครับที่บางนา
ไหนเปิดไหนขึ้นไปดูบางนาดิ
บางนา นี่ครับตอนนี้เราก็ไล่เปิดออกไปลบ57
บางนาที่เปิดได้
ใช่ครับเดี๋ยวไล่เปิดดูระดับครับ
เมื่อกี้เช็คไปที่โรงเรียน ICS ที่อาทิตย์แล้วก็ท่วมวันนี้ก็ไม่ท่วม ในสนามฟุตบอล
ก็จะอยู่ตรงประมาณ
อ๋อที่หลอด2หลอด3ที่บอกเมื่อคืนเหรอ
ใช่ครับใช่ครับเมื่อคืนเราเข้าด้วย มันหลอดสองหลอดสามเข้ามาแล้วก็มาเปิดที่ S7 ตรงนี้ครับแล้วก็สูบออกที่ S8
เอ๊ะแต่เมื่อคืนทำไม101มันลงที่ไหนอ่ะ
101ก็จะมาบรรจบอยู่ตรงนี้ครับก็จะมาตรงปากซอยก็จะมาเข้าที่บางอ้อทั้งหมดครับ101
อ๋อ
103
โอเคก็รีบกดแล้วกันตรงนี้นะ
ครับครับ
วันนี้เรดาร์ก็ยังไม่มีฝนนะ แต่คิดว่าฝนก็จะมาเย็นเป็นฝนสำนักงานฝนออฟฟิศฝนราชการเนาะไหนดูพยากรณ์หน่อย พยากรณ์เมื่อกี้ไอตัว อันนี้พยากรณ์ของวันนี้แต่ว่าก็ยังหนึ่งมัน24 ชั่วโมงล่วงหน้านะอาจจะมีความไม่แน่นอนอยู่
ครับ อาจจะอัปเดตช่วงบ่ายอีกทีครับท่าน
วันนี้ 27 ถึง 28ก็ถ้าเกิดพยากรณ์ก็มีดอนเมือง
ครับ
อะไรเงี้ยกับมีลาดกระบัง
ลาดกระบังครับ
นะอาจจะมาช่วงเย็นๆอีกทีนะครับเพราะช่วงนี้ได้มีฝนหนาแน่นถึง ปลายอาทิตย์มั้ง
ทั้งสัปดาห์ครับ
ทั้งสัปดาห์อย่าง 70% งั้นตอนนี้ก็อาจจะต้องระวังแถวลาดกระบัง โชคดีบางนาจะไม่ตามพยากรณ์ยังไม่เยอะแต่กันในเมืองนี่นะ
ครับ
พอมีแล้วก็ลาดกระบังแล้วก็ดอนเมือง บางคนก็มีแนวพาดบางแค
ครับ
อันนี้ของใครอ่ะของกรมอุตุหรือของใครของกรมอุตุ
กรมอุตุครับ
ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์กรมอุตุได้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเมื่อคืนก็ถือว่าก็ น้ำแห้งหมดแล้วตอนนี้นะแต่ว่าก็หนัก
ครับ
แล้วก็ต้องอาจจะต้องดูเรื่องไอ้การขนคนกลับบ้านแต่ผมว่าก็ดีขึ้นนะในแง่ของที่อุดมสุขไม่ตกค้างมาก
อาจจะต้องปรับปรุงวันนี้ ครับเมื่อคืนเรามีจุดรวมพลอยู่ที่บางนาครับก็เลย
อ๋อ
เร็วสั่งการไปเร็วเลยครับพอน้ำเริ่มขึ้นมาที่อุดมสุขก็
เมื่อวานก็รถมาเยอะคนมาเยอะแล้วก็แต่บางจุดเนี่ยอย่าง101เนี่ยช่วงคืนรถขาดก็เข้าไปช่วยมาโอเคสถานการณ์ก็ตอนนี้ก็สู่ภาวะปกตินะครับเมื่อคืนอาจจะวุ่นวายหน่อยแต่ว่าเราก็เอาอยู่อะถึงเที่ยงคืนกว่าก็ลงไปหมดนะ
ครับ ครับวันนี้ต้องมีการปรับปรุงครับไอ้ศูนย์จุดรวมเลยครับอาจจะดูเรื่องรถเรื่องอะไรที่ท่านสั่งการมา
โอเค รถ แล้วก็เอาจุดที่มันไม่มีปัญหาขึ้นมาช่วยกันรวมรถอาจจะต้องมีรถใหญ่เยอะขึ้นหน่อยอ่ะเพราะบางทีมันต้องวิ่งยาวอย่างไอ้อุดมสุขเนี่ยมันต้องวิ่งยาวไปถึง
ครับ ครับครับ ครับ ครับ
สีอะไรนะ ไอ้ตรงปลายอ่ะ
อ่า
ที่มันเข้าไปถึงในเฉลิมพระเกียรติอ่ะ
ใช่ครับ
เพราะว่าบางทียาวแล้วรถใหญ่มันสะดวกกว่า
ครับ
ก็เอามาเสริมหน่อย
เดี๋ยวกำลังวันนี้กำลังดูที่เป็นหกล้อแต่มีขนาดเล็กลงมานิดนะครับ
ให้นั่งสะดวกหน่อย
ครับเรามีดัมแล้วมันปีนขึ้นไม่ไหวเราก็สไลด์ยอยเขาปีนเดี๋ยวเรา
ให้ ดู เอารถพนักงานไปรับได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวผม ลองจัดดูครับ
หรือว่าต้องหาหน่อยนะโอเค
ครับครับได้
งั้นพวกเราก็ระวังตัวครับเย็นนี้นะก็ดูพยากรณ์อากาศด้วยแต่ตอนเช้านี้การจราจรก็คงปัญหาตามปกติแต่เรื่องน้ำท่วมขังในถนนใหญ่ไม่มีอาจจะมีในหมู่บ้านเล็กๆบ้างนะแถวสามอาวุธก็บอกก็มีอยู่นะแถวซอยจ่าโสดอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็ถ้าเกิดเป็นอะไรไปช่วยซับน้ำให้ชาวบ้าน
ครับ ครับ ครับเดี๋ยว ครับ
โอเคครับไปแล้วเดี๋ยววันนี้มีประชุมแต่เช้าเลย8 โมงแล้วก็เดี๋ยวไล่งานต่อแล้วเย็นนี้คงลงพื้นที่
ครับ
นะโอเคพี่สุราชบัญชาการอยู่นี่
ครับครับผมอยู่ที่นี่ครับคอยสั่งการคอยประสานงานอะไรต่าง
โอเค ได้ครับโอเคอ่ะมาผมจบให้ได้ขอบคุณนะพวกเราก็ ประมาณนี้นะเช้านี้ก็สถานการณ์ก็พอได้ก็ลาพวกเราเป็นไงพวกเรา
ๆครับ
อยู่ทั้งคืนไหมเนี่ย หรือว่าเข้าเวรเช้า
ตีสาม
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากนะทุกคนครับ